วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ หก กรกฎาคม แนวรับสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คืนนี้ข่าว เอ ดี พี Non-Farm ทุ่ม สิบห้า ทุ่มครึ่งก็มีอีกชุดหนึ่งระวังกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับกับโซนแนวรับแนวต้านก่อนเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่โซนบริเวณประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งชุดแนวรับนะครับคือโซนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โซนนี้เป็นอีกหนึ่งแนวรับเล็กๆ แต่นะครับโซนแนวรับใหญ่นะครับที่ผมคิดว่ามีนัยสำคัญก็คือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะครับโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เดิมเนี่ยเป็นโซนแนวรับเดิมที่ทะยานขึ้นมานะครับเมื่อวันที่สามนะก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ทะยานขึ้นมาจากโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ขึ้นไป สามสิบ นะดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเห็นแนวรับสำคัญอยู่ สอง กรอบนะครับคือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โดยจะมีแนวรับถัดลงไป โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน และ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับวันนี้น่าจะยังไม่หลุดแนวรับบริเวณดังกล่าวพวกนี้อาจจะมีติดแนวรับใดแนวรับหนึ่งแล้วเด้งขึ้นก็ยังอาจจะเกิดขึ้นได้กับช่วงข่าวตอนทุ่มสิบห้า ทีนี้ฝั่งของแนวต้านนะครับ แนวต้านสำคัญตอนนี้เลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ที่เขาหลุดลงมาเมื่อคืนนะเขาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ลงมาดังนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จะกลายเป็นแนวต้านสำคัญของเขาในวันนี้นะครับถัดขึ้นไปจากตรงนี้แน่นอนครับที่เดิม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ชิดแนว trend line ก็ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญอยู่อีกเหมือนกัน ถ้าผ่านตรงนี้แน่นอนเพื่อนๆต้องเห็นอีกครับว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า high ของเมื่อวานที่ไปทำไส้ไว้ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งแนวต้านแต่เล็กๆนะครับต้านใหญ่กว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และมีอีกหนึ่งเส้น trend line ที่พาดผ่านมาด้วย นี่คือบรรดาแนวรับแนวต้านสำคัญที่ อาจจะอยู่ในกรอบนี้ในวันนี้ พรุ่งนี้ Non-Farm เดี๋ยววันนี้ตอนสามทุ่มเรามาเจอกันเราคุยกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ไปดูทิศทางของคนที่มีออเดอร์กันมาบ้างนะครับคนที่มีออเดอร์ buy มาแล้วกันนะคนที่ buy มาหรือติดติดดอยอยู่ข้างบนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแน่นอนว่าคนที่ buy ต่ำๆต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งพันเก้าร้อยถ้วน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย อาจจะยังพอถือลุ้นได้ชนทุกข่าวที่จะเกิดขึ้นในวันนี้และพรุ่งนี้เนี่ยยังพอถือลุ้นได้นะครับแต่จะเหนื่อยขึ้นนิดนึงจะเหนื่อยขึ้นนิดนึง คนที่ buy บริเวณนี้ นะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า สิบเจ็ด แถวๆนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ายังค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนิดหน่อยมีความเสี่ยงอยู่นิดหน่อยเพราะถ้าเกิดว่า แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า และแนว trend line in trend up ชุดนี้เอาไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะลูดได้ ข่าววันนี้ก็วิ่งได้ สิบ สิบห้า เหรียญวิ่งได้ ความหมายคือถ้าลงจากบริเวณนี้จริงเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ถึงนะครับ ข้างล่าง หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง ข้างบน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็ถึงเหมือนกัน ดังนั้นคนที่มีออเดอร์อยู่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตรงเนี้ย ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันจำใจมันต้องมีอยู่แล้ว มันโดนลากมาแล้วอย่างเงี้ย ต้องลุ้นสถานเดียวว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ต้องไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้เนี่ย คนที่ติดดอยอยู่ข้างบน ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ถึงจะพอได้ลุ้นว่าจะวกกลับขึ้นไป แต่ก็จะไปเจอแนวต้านเดิมๆครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก่อน ซึ่งอาจจะต้องไปลุ้นกับข่าวแล้ว ไปวัดกับข่าวแล้วว่า ข่าวคืนนี้จะเอาอย่างไร จะ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้วน หรือทะยานไป หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ใหม่ มันมองได้แค่สองมุมเท่านั้นเลยนะครับ ตอนนี้ในวันนี้นะ กับข่าวที่จะออก ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย ส่วนคนที่ถือออเดอร์ sell มานะครับ คนที่ sell ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ที่ sell อยู่เนี่ย โอเค มัน มัน มันเริ่มดูดี มันเริ่มดูดี เพราะว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เขาบอกเป็นนัยยะบางอย่างว่าฉันยังขึ้นไปไม่ได้นะ แต่ไออาการกราฟแบบนี้ครับ ฉันยังขึ้นไปไม่ได้ หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าฉันขึ้นไปไม่ได้นะ มันคนละความหมายกัน ถ้าเกิดว่าเขาทะยานขึ้นได้ข่าวด้วยข่าววันนี้เนี่ย โอกาสจะไป หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ไม่ผ่าน ไม่ใช่ว่าตอนต่อไปจะผ่านไม่ได้ ดังนั้นก็ยังต้องระมัดระวังอยู่เหมือนเดิม คนที่มี sell โซน ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ โซนนี้ก็ยังต้องระมัดระวัง แต่คนที่มี sell สูงกว่านั้น มี sell โซน สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ยังถือชนได้ ยังถือชนข่าวได้เช่นกันนะครับ ก็ต้องดูจุดแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถ้าเบรกขึ้น โซนข้างบนไม่ปลอดภัยครับ ในระยะยาวหลังจากนี้นะ แต่ถ้าวันนี้ยังคงบอกว่าไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วลงไป หนึ่งพันเก้าร้อย ใหม่เนี่ย โอเค ผมว่ามันหลุดไปเล่นโซน หนึ่งพันแปดร้อย แน่ๆ ในสัปดาห์หน้านะครับ ตอนนี้สำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์เลยนะ มาในมุมมองของคนที่ไม่มีออเดอร์เลยเนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าจะเล่น รอเล่นหลังข่าวไปเลย อืม เล่นหลังข่าวนะ เพราะว่าถ้ามาเล่นเอาโซนเนี้ย มันดู pattern กราฟก็ไม่น่าเล่นเลยที่ผมเห็นนะครับ pattern กราฟดูไม่น่าเล่น ดูแบบ ดูอึดอัด คือบางทีเราเป็นรายเล็กรายน้อยเนี่ย มาเล่นสั้นเล่นอะไรเนี่ย โอเคนะ มันยัง มันยังพอเล่นได้ อันนี้เข้าใจ แต่ถ้าในกลยุทธ์ที่ผมจะแนะนำจริงๆเนี่ย เราอาจจะต้องไปรอเล่นหลังข่าวแล้วแหละ หรือไม่ก็รอเล่นพรุ่งนี้ เพราะวันนี้มันไม่เห็นทรงที่ชัดเจน ไม่เหมือนสองวันก่อนที่ผมบอกว่า buy รับปิดต้าน sell ต้านปิดรับ อันนี้ผมเห็นชัดเจน ผมจะอธิบายได้ แต่อันนี้ผมเห็นไม่ชัดเจน มันค่อนข้างคลุมเครือ เหมือนเล่นไปก็ ก็เดี๋ยวรอข่าวอยู่ดี สุดท้ายแล้วก็ถ้าเรามาเล่นเอาโซนเนี้ย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย มันก็โดนลากไม่ขึ้นก็ลง ดังนั้นเราไม่เล่นดีกว่า เรารอไปเล่นหลังข่าวดีกว่า อาจจะให้ข่าวมันเป็นตัว ตัวเหวี่ยงสะบัดราคาทำ pattern ใหม่อีกรอบก่อนจะถึงพรุ่งนี้ก็ได้ เราอาจจะไปเล่นหลังข่าวจนถึงพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ได้นะ อันนี้ผมคิดว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ย ยังต้องปักออเดอร์ buy ก่อน buy โซน สิบเจ็ด ถึง สิบห้า สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า นะ สามราคาเนี้ย แล้วลุ้นไม่ให้หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ไม่ว่าจะก่อนข่าวหรือจะข่าวมาแล้วก็ดี ลุ้นไม่ให้หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ปักหลักเล่นฝั่ง buy ก่อน ก็ยังโอเคอยู่ Intent Up เขาพยายามจะรักษาอยู่นะครับ โอเค ถ้าขึ้นมาแล้วขึ้นมาจริง ขึ้น ขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จริง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า จริง อยากจะปิดก่อนข่าวก็ปิดได้ นะ เพราะว่าบางทีพอมันกำไรแล้วอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปชนข่าวก็ได้ ถ้าเรา ถ้าเราไม่มี เขาเรียกว่า ถ้าเราอยากจะบริหารความเสี่ยงนะครับ เราก็ไม่ต้องไปชน เราก็กำไรแล้วเราก็หนีชิ่งซะ อะไรเงี้ย แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ก็เหนื่อยครับ เพราะว่ามัน มันมีสิทธิ์รูด ไปหา หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ไปหา หนึ่งพันแปดร้อย ได้อยู่ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าไม่คันไม้คันมือจริงๆนะ คำแนะนำของผม ส่วนมากก็จะให้เล่นหลังข่าว ให้มาดูกันตอนสามทุ่มที่จะมาไลฟ์กัน อาจจะได้จังหวะเข้าในตอนนั้นนะ จะสั้นจะยาวจะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน แต่ถ้ามันคันมือ ก็ปัก buy ครับ stop loss หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ อะไรพวกนั้นลงไปนะ เพราะว่าตอนนี้ pattern กราฟผมไม่ชัดจริงๆ ส่วน เอ่อ ทองแท่ง ทองแท่งที่ลุ้นๆกันนะว่าเฮ้ยวันนี้น่าจะเคลื่อน น่าจะเคลื่อน น่าจะขยับ โอเค สมการดอลลาร์แข็งเนี่ยเกิดขึ้น บาทอ่อนเกิดขึ้น แต่ spot sideway down ลงมา ผมว่าวันนี้ มันน่าจะวิ่ง มันน่า มันน่าจะขยับละ เพราะว่าอันนี้ยังถือว่าเป็นความโชคดีนะครับสำหรับคนที่เล่นแท่งไทย เนี่ยเงินบาทอ่อนขึ้นมา สามสิบห้าจุดหนึ่งแปด หรือจุดสองเนี่ย ถ้ามันแข็งไปอยู่โซน สามสิบสี่จุดเจ็ดจุดแปด แบบเมื่อวานแล้ว spot ลงมา ลงมา สิบ เหรียญขนาดนี้ แท่งอาจจะลง แต่เนี่ยกลายเป็นว่าสุดท้ายมันคานกันเห็นไหม ราคามันจะคานกันไว้ ตอนนี้ลุ้นแค่ว่าจากนี้ก่อนนะ ให้ spot มันรักษาโซน หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ให้ได้ เพราะว่ายังไงก็ตามทิศทางของ ค่าเงินบาทที่จะอ่อนในในอนาคตเนี่ย มันมีรออยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปสนด้วยว่าดอลลาร์จะอ่อนหรือจะแข็ง นัยยะของเขาเนี่ยเขาสามารถอ่อนเองได้ เหมือน Japanese Yen ที่มันเกิดขึ้นในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น เราถือไปเลยครับกับคนที่เล่นแท่งนะ ถือได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวราคาน่าจะวิ่งขึ้น ไม่ไม่วิ่งขึ้นก็วิ่งลงหมายหมายถึงว่า ผมผมผมจะผมผมจะหมายถึงว่าราคาน่าจะขยับมีการขยับขับเคลื่อนมากกว่า สองสาม วันที่ผ่านมานะ และเดี๋ยวเอาเป็นว่า เรากลับมาเจอกันตอนไลฟ์สามทุ่มทิ้งท้ายนิดนึง ทิ้งท้ายนิดนึง ผมเห็นราคาของ เจ พี วาย ขยับนะครับ ตระกูล เจ พี วาย ขยับนิดหน่อยใคร ตามตระกูล จี เจ อี เจ ยู เจ อยู่เนี่ย ฟัง J อยู่เนี่ย โอ้ มันไหลลงมาหมดแล้วนะ ถ้าอยากจะปิดทำกำไรก็ปิดนะครับ แล้วก็ใครอยากจะลองถือก็ถือดูแต่เพียงแต่ว่า เวลาเขาสวิงอ่ะมันจะสวิงแรงนะแต่ตอนนี้มันมันเริ่มหลุดแนวรับสำคัญของแต่แต่ละแต่ละคู่เงินมันมาแล้วนะอย่าง จี เจ ก็หลุด หนึ่งแปดสาม สองร้อย ลงมาแล้วนะครับฟัง J ก็หลุดฐานแนวต้านเออฐานแนวรับเมื่อวานมาแล้วหลายๆคู่หลุดฐานแนวรับสำคัญลงมาบ้างแล้วนะครับตอนนี้ลุ้นแค่ว่าเขาจะ rebound แรงไหมหรือว่าจะไหลลงค่อยๆไหลลงต่อก็เดี๋ยวค่อยไปตามกันอันนี้ทิ้งท้ายไว้สำหรับคนที่ตามตระกูลค่าเงินเยนอยู่นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนไลฟ์สามทุ่มเหมือนเดิมครับบ๊ายบาย